สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Ford Ranger นะเป็นรถกระบะโฟร์วิวนะครับคันนี้ รถบ้านๆเดิมๆนะครับต้องการมารีวิวขายให้นะก็จะมารีวิวกันแบบละเอียดละเอียดเลยเนาะไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็วันนี้นะครับพามาดู Ford Ranger นะครับคันนี้เป็นกระบะโฟร์วิวนะครับก็ รถเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบลหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะนี่นะครับเล่มทะเบียนก็อยู่นี่แล้วนะครับบลหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับนี่นะ เดี๋ยวมาดู รายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะครับก็ รถคันนี้นะครับวันจดทะเบียนนะครับก็วันที่ห้ากันยายนสองห้า สี่หกนะครับอ่าบลหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับฟอร์ดสีดำนะครับคันนี้นะเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าดีเซลนะครับคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ อ่านี่นะครับก็ภาษีนะครับวันที่ห้ากันยาสองห้าหกหกนะ อ่า เอ้แต่กระจกนี่จะมีตำหนินิดนึงนะกระจกนะครับนะถ้าสังเกตดีๆนะแต่ผมก็พยายามถ่ายให้เห็นกันแบบจะๆนะครับนะกระจกก็จะมีร่องรอย ร้าวหน่อยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับแล้วรีวิวภายในครับทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคาตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เนาะ เวลาที่มีรถเข้ามาใหม่ๆครับจะได้ทันนะครับ ข้างหน้าก็จะมีนะนี่นะครับ ก็จะชี้ให้เห็นเลยนะนี่ทำนี่นะครับ อ่า ตอนนี้รถอยู่จังหวัด เพชรบูรณ์นะ อืม นี่ครับตัวหลัง อ่า รถใช้งานได้ปกตินะคันนี้นะครับ มีกันชนท้ายด้วยนะ อ่า ขอดูใต้ท้องสักหน่อยนะครับคันนี้ก็มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับ ยางอะไหล่ด้วยนะ ตัวสูงนะครับคันนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถฟูลไว้ใช้งานอยู่นะ อ่าราคาแสนกลางๆนะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้ผมขอดูเช็ดสีด้านล่างหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ภายในฝั่งคนนั่งข้างกันสักหน่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกล็อกอยู่นะเดี๋ยวไปดู ฝั่งคนขับก็ได้นะครับ นี่นะ เจ้าของนะครับก็ต้องการให้ รีวิวขายให้นะ อ่า ตัว ข้างนี้เปิดได้ด้วยนะ
นี่นี่
อ่านี่ตรงนี้นะครับ เปิดข้างได้ด้วยนะ เวลาขึ้นก็สะดวกสบายนะครับ นะเปิดกว้างเลย นะครับเปิดแคปได้นะ อ่าเดิมๆนะครับ นี่นะ โอ้ใช้งานได้นะครับ นะครับที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ ใช้งานได้ครบนะครับคันนี้ อ่า แอร์เย็นนะแอร์เย็นเลยแหละ แอร์เย็นนะครับคันนี้ มา เดี๋ยวไปดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับเลขไมล์ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนาะ ก็เลขไมล์นะครับสองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบแปดนะครับ เอาเลขไมล์เนาะ โอเคไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กัน ก็ ไมล์ขึ้นนะครับวัดรอบขึ้นปกตินะ นะครับหน้าปากเดินไมล์ใช้ได้ครบนะครับ ก็ ใช้งานปกตินะแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ อ่าเกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์นะครับ นะ ระบบไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ รถพร้อมใช้งานนะวันนี้นะใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับเป็นโฟนะ นี่ผมขับธรรมดานะเดี๋ยวลองไปเช็คเกียร์โฟด้านหน้านะครับ ก็จะไปลองเปลี่ยนเป็นเกียร์โฟดูนะครับ หาเนินหน่อยนะครับ นี่ครับวิ่งปกตินะหกสิบเจ็ดสิบขึ้นปกติเลย ไม่อืดนะ อ่า ไปเดี๋ยวผมขอไป เปลี่ยนเป็นเกียร์โฟลองดูหน่อย
หมูปลา
นี่ครับก็เกียร์โฟนะครับ อืมนี่ครับเข้าเกียร์โฟนะ ก็
มันก็ขึ้นให้เห็นนะ
นี่นะครับขึ้นแล้วครับก็นี่นะ เป็นเกียร์โฟนะครับอืม จะลอง test ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่าเนาะ นี่ก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับตอนนี้นะ อ่า เสียงก็จะดูเลยรู้เลยนะครับว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า ไฟทำงานปกติ กำลังก็จะเยอะขึ้นนะครับ อ่า ปกติหมดครบทุกอย่างนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถมาดูรถก่อนได้นะ มาลองทดลองขับขี่ก่อนได้นะครับ ก็อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า นะ สำหรับคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับก็เจ้าของนะครับเปิดราคาไปที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะครับ อ่าชื่อคลิปเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ